สวัสดีครับ อยู่กับผมและช่อง ไอ ดี ไอ วาย ของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับจิแกนโนโตซอรัสกันนะครับ หรือกิก้าโนโตซอรัสนะครับ แล้วแต่แต่ละคนจะเรียกนะครับ เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับ ใช้กระดาษขนาดเท่า เอ สี่ สีอะไรก็ได้นะครับ เอาตามความชอบเลยนะครับ ขั้นแรกพับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นตัดส่วนสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ ตามรอยเลยนะครับ จากนั้นต่อมาพับครึ่งนะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และกางออกครับ จากนั้นต่อมาพับครึ่งนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และพับอีกแนวหนึ่งด้วยนะครับ พับทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะครับ เสร็จแล้วกางออกนะครับ กระดาษจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทั้งแผ่นนะครับ และจะเป็นลายแบบนี้นะครับ เป็นรอยพับแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราใช้มือจับด้านข้างไว้นะครับ ตามรอยนะครับ แล้วกดลงนะครับ ตามรอยเลยนะครับ และจับด้านบนลงมาตามรอยด้วยเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมาพับด้านข้างมาหาติดกับเส้นกึ่งกลางนะครับ ตามรอยเลยครับ พับทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นต่อมาพับด้านบนลงมาตามรอยเส้นตรงนี้เลยนะครับ พับจนสุดเลยนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนเพชรนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และใช้มือสอดและดันตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตามรอยตรงนี้เลยนะครับ ด้านในนี่นะครับ เป็นเส้นนะครับ และพับด้านข้างเก็บเข้าไปตามรอยที่เราพับไว้เลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เอาลงเลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมยาวๆแหลมๆนะครับ จากนั้นต่อมาพลิกกลับนะครับ และทำเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองด้านครับ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับด้านใดด้านหนึ่งมานะครับ ลงมาแบบนี้นะครับ และพับครึ่งนะครับ พับครึ่งทั้งอันเลยนะครับ แบบนี้ครับเราจะเริ่มทำทีละส่วนแล้วนะครับ ต่อมาให้เราพับตรงนี้มานะครับ พับเฉียงลงมาหาตรงเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยนะครับ ให้พับมานะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ พับแล้วกางออกนะครับจากนั้นต่อมาให้ใช้นิ้วดันหรือสอดเข้าไปนะครับ ดันมาพร้อมกับสอดเข้าไปนะครับ และใช้นิ้วจับตรงปลายแหลมไว้นะครับ และพับเก็บเข้าไปตามรอยเลยนะครับ ตามรอยที่เราพับไว้นะครับเช่นเดิมครับ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของขานะครับ ต่อมาให้เรากางออกหน่อยหนึ่งนะครับ และใช้นิ้วพยายามดึงตรงนี้มานะครับ ดึงมาและใช้นิ้วจับจีบไว้นะครับ ดึงมาเยอะๆเลยนะครับ จับจีบไว้นะครับ และพับกดเข้าไปตามรอยเลยนะครับตามรอยที่เราจีบเลยนะครับ พับพับมาเยอะๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนหัวกันนะครับ โดยการพับเฉียงลงมานะครับ พับลงมาจนสุดเลยนะครับ จนสุดที่มันจะติดกับส่วนตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของแขนหน้านะครับ จากนั้นกางออกและกางออกนะครับ และใช้มือดันลงไปและพับเก็บตามรอยเลยนะครับจากนั้นต่อมาเราจะพับส่วนปากกันนะครับ โดยการพับไปก่อนนะครับ และพับมาข้างหน้านะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และพับเก็บเข้าไปตามรอยที่เราพับไว้เลยนะครับจากนั้นต่อมาเอาออกมานะครับ และพับมาข้างล่างนะครับ และพับส่วนนี้ไปข้างหน้านะครับ ตามรอยเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับและพยายามดึงตรงนี้และอ้าออกนะครับ จะเป็นปากมันนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ ต่อมาให้พับส่วนตรงนี้นะครับ เป็นส่วนคอนะครับ โดยการพับเฉียงนะครับ พับไปแบบนี้นะครับจากนั้นพับเก็บนะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ พับทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆนะครับ ผมทำเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะครับ ต่อมาให้เราขยับขานะครับ โดยการปรับได้นะครับ โดยการดึง ดึงนะครับ จับตรงปลายแหลมนี่ไว้แล้ว ดันขึ้นนะครับ และกดลงนะครับ เอาตามความพอเหมาะนะครับ เป็นส่วนขานะครับ สามารถปรับนะครับ ปรับได้นะครับต่อมาเราจะทำส่วนเท้ากันนะครับ เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ โดยการพับเฉียงไปนะครับ พับเฉียงไปนะครับ จากนั้นกางออกและพับไปด้านหลังนะครับ ตรงรอยตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับจากนั้นต่อมาพับมาด้านหน้านะครับ ทั้งสองข้างนะครับ พยายามทำให้ประกบกันนะครับ จะได้สวยงามและเรียบร้อยนะครับ สามารถทาบกันได้นะครับ ต่อมา เราจะทำเป็นเหมือนส่วนเล็บนะครับ เพิ่มความเท่ให้มันนะครับ พับเฉียงไปนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ กางออกและ ใช้นิ้วสอดและดันขึ้น พร้อมพับเก็บเลยนะครับ อ่า ต่อมาเราจะ เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะทำการตัดแต่งทำเป็นส่วนหนามนะครับ ทำตามผมไปได้เลยนะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังอย่าตัดโดนส่วนที่ เรา ไม่อยากจะตัดนะครับ ตรงหัวผมตัดประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของ บริเวณนี้นะครับ เป็นส่วนหลังนะครับ ผมขอตัดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัดนิดเดียวนะครับ เป็นส่วนหางนะครับ เพิ่มลวดลายให้มันนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ จิแกนโนโตซอรัสของผมนะครับ อ่า เท่มากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องของผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ